มาหอดเรียนน้องมาหอดคนเหาเ่นสิเ้ขึ้งเฮือนใหม่กาเขียมแต้เศร้าได้อม้เด้นนี่เด๋ยวพอดีมาพอจะคล้องเฮือนใหม่คนนี้เอ้ดีโอมีใจขึ้ยังนอกคนไหนเฮือนใหม่ยิ้มเอยยิ้มเปอยอยู่อ้าวใจจังหน่อยจังหน่อยจังหน่อยคนผ้าเห็ดพิธที่เนาะบนก่อนบ้าท ามงาม,มันห่อเทือนบนสีขึ้นเทือนเลยพี่น้องเออกำลังพอดีกำลังพอดีพอดีขนเขื่องขน,นของน,นอนม้อนม้วนหัวนอนนี่เนาะ เคียมเกียมกำลังเรียมกันแล้วเดี๋ยวนี้เร,เรียมแล้วเรียมแล้วอันนี้เป็นเครื่องผ้าขันเนาะผ้าขันกังามพี่น้อง ฟันสำหรับไว้ขึ้นเพื่อนใหม่ใส่กระเบื้องน้าพุดอมมันนี่กำลังกาเกียนทนา่าน<ล>หน้าในผ้ามาเบึงนอกน่องนอกพิธีการขึ้นเพื่อนใหม่มาอายุเขวบนน่องโลดเปลสยนสนมรของเมาองายุวัหน,ยน,นยนครแกซ้อมกลางสวันคกศ วบบริวารสำหรับจะเดินทางไปนำฐานในหอยเนาะด่าอกเนาะู้นุดะร่างกับร่งใหดนายหอยคนพ้ามาา กนื้อมือกองกำลังนี่ตั้มไปได้เนี่ยหมด่าเขานี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยยางสบายเลยเนาะยางเทอรังก right, ันด้รบหนีเด oh, ้อ บอกเลยโห้น้อโอ้ยนี่บริวารเพิ่นป่าท้อลายผู้หลายคนมาจากแต่มเมืองมันคำช่องแดนอุปุ่นพุ่นแล้วพวกนี่เนาะโอ้ยเพิ่นว่าตั้งแต่ปางก่อนพุน่นบ่มีแล้วสิทุกข์จนโอ้ยพวกนี่นั่นมีแต่ผลเงินผลคำม,มาอ้าโธ่อาบกระดอนค้อนกระเดื่อมามีแต่ของคำของคู่น้ออันนี้เนาะอ้าโธ่จึงแม่นมื่นไ้อีหมื้อนี้เนาะ มือโฉมือไส่พันมามีแจะแนวใด้ก็ได้มีดต่ดีก็ดีโว้ยมันเมแนมันขักมืนเลยนะตายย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 ่าฮ่ายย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 สยยว สบ,บายดีสบ,บายดีเช้าสิบแ <c oughs> ปด <c oughs>